สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูริญญ์รวีอัครสิทธิรุจน์ค่ะสำหรับการเรียนสัปดาห์ที่แล้วเนาะในรายวิชาการงานอาชีพสองนะคะ ที่คุณครูได้ให้นักเรียนฝึกการออกแบบไปนั้นนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้จากที่นักเรียนได้ฝึกออกแบบแล้วก็ฝึกวางแผนแล้วนะคะ คุณครูจะให้หนูทำงานประดิษฐ์นะคะ ซึ่งเป็นงานเดี่ยวจากเศษวัสดุเหลือใช้ หนูจะทำอะไรก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับหนู แต่คุณครูอยากจะให้หนูทำงานประดิษฐ์จากแบบที่หนูได้ร่างออกไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่างงานประดิษฐ์มาให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งหนูจะทำตามแบบนี้ก็ได้ หรือหนูจะคิดเองทำเองก็ได้นะคะ คุณครูยิ่งสนับสนุนยิ่งดีเลยนะคะสำหรับวันนี้นี่ตัวอย่างการประดิษฐ์คุณครูจะมานำเสนอที่รองแก้วจากแผ่นไม้นะคะอ่าวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีแผ่นไม้นะคะ สีอะคริลิกนะคะ พู่กัน สเปรย์เคลือบสีอ่าแล้วก็กระดาษไม้ก๊อกนะคะ แล้วก็ปืนกาวนะคะอ่าและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเทปใสนั่นเองนะคะอ่าสำหรับวิธีประดิษฐ์นั้นนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือร่างแบบลงในกระดาษแก้ว แล้วตัดเทปกาวนะคะ ตามลายที่ร่างไว้ตามที่ต้องการนี่เหมือนตัวอย่างตรงนี้นะคะ ถัดมาแปะเทปกาวตามลวดลายบนแผ่นไม้นะคะ ถัดมาให้หนูระบายสีตามลวดลายนะคะ โดยทับเทปกาวไปเลยไม่เป็นไรนะคะ หรือว่าหนูอาจจะออกแบบแบบอย่างอื่นก็ได้ตามแล้วแต่ที่หนูจะมีไอเดียสร้างสรรค์หรือมีความคิดตามที่หนูต้องการนะคะสี่นะคะให้หนูใช้สเปรย์เคลือบสีนะคะพ่นลงไปนะคะ เพื่อให้สีนั้นอาจจะเกิดความติดทนนานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดกระดาษไม้ก๊อกที่มีขนาดเท่ากับแผ่นไม้ตัวที่หนูทำรอบแรกเลยเป๊ะๆเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะนำแผ่นไม้ที่ตกแต่งเนี่ยมาติดให้แน่นนะคะ กับแผ่นไม้ก๊อกแล้วใช้ปืนกาวเนี่ยเป็นตัวเชื่อมให้มันยึดติดกันนะคะค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับที่รองแก้วจากแผ่นไม้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีตัวอย่างงานประดิษฐ์อีกหนึ่งคลิปนะคะ ให้นักเรียนมาได้ดูกันนะคะ เป็นกรณีศึกษาหรือเป็นตัวอย่างนะคะ อย่าลืมว่าให้ทำงานประดิษฐ์งานเดี่ยวนะคะ แล้ววิธีการส่งเนี่ยหนูสามารถถ่ายรูปมาส่งคุณครูได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องนำชิ้นงานจริงมาส่งคุณครูด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหนูจะทำชิ้นงานจริงให้หนูนะคะ แปะชื่อลงไปในชิ้นงานด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปแนะนำงานประดิษฐ์ชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ